ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆ เนาะค่ะแม่ครูเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็น มื้อวันที่ 3 เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเอฟซีเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาผ้าสไบหลายผืนเนาะค่ะ พร้อมทั้งเสื้องามงามเลย คันแม่ครูใส่บ่ได้ ย่านแม่นน้องหญิงอยู่ ผู้สิรับส่วน <laughs> ก็มีเสื้อนะคะ โอ้ สวยงามเนาะค่ะ งาม สวยงามมาก จากเชียงรายเด้อค่ะ จากเชียงราย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พร้อมทั้งปัจจุปัจจัยเนาะค่ะ เพิ่นฝากมานี่ก็แม่นเนาะค่ะ ผ้าผืนนี้ก็แม่น แล้วบัดนี้แม่ครูก็สิมีแนวเว้าให้ฟัง <laughs> มื้อวานนี้นะคะ แม่ครูไปคือวันที่ 2
ค่ะ
ไปวัดค่ะ ไปตอนแรกว่าสิไปตลาด ไปกับน้องหญิงนั่นแหละ ไปบัดนี้ก็เลยแวะว่าหญิงไปหากราบพระเถอะเว้ย เฮามาทางเส้นหนองบัวลำภูแล้วไปไสเนาะ น้องหญิงก็เลยเห็นเขาลงเฟซแม่นบ่ เป็นพญานาคสององค์ พญานาคสีเขียวกับสีขาวงามงาม ขึ้นไปเถอะเว้ยหญิงไป แม่ครูก็เลยไปเนาะ ไปแบบบ่ได้ตั้งใจนะเกียบ ไปบัดนี้ก็ขี่รถขึ้นไป มีแต่องค์ปู่สังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ประมาณบ่แม่น 40-50 องค์พุ้นที่เพิ่นสร้าง แต่ว่าแม่ครูก็บ่ฮู้จักเด้ว่าพระสังกัจจายน์สิมีหลายปานนั้นน่ะนะ เอ้า คือเฮาบ่ เฮามาถึงหม่องดี มันปู่อยากให้มาเบิ่งติว่าซั่นว่า ก็เลยไปพ้อช่างนำ เพิ่นกำลังสิปั้นท้าวเวสสุวรรณอิหยังเกี่ยวกับที่เฮากำลังสิสร้าง ให้ว่าเฮาสิสร้างอันแดนนรกสวรรค์จังซี้นะ มันมีเค้าโครงมาเนาะ หรือแม่นปู่อยากไปให้ไปหาช่างหรือจั่งใดนะ แม่ครูก็บ่ฮู้ หรือแม่นสิให้ไปขอพรจากองค์ปู่สังกัจจายน์ แม่ครูก็เลยไปจุดธูปจุดเทียน ไปจุดเทียนเสี่ยงโชค ก็เลยอธิษฐานว่าคันผู้ข้าสิได้มีบุญได้สร้างอีหลีก็ขอให้ออกสามตัวตรงเด้อแม่ครูว่า เกียบฮู้จักบ่ว่าตัวใด จุดธูปขึ้นมาน่ะ 992 992 จำได้บ่ พระสังกัจจายน์รุ่น 92
ค่ะ โอ้
พวกเราแม่ครูก็เลยมาคิดพ้อ เอ้า จั่งใด ปกติของเฮาบ่เห็นเนาะว่าธูปมันสิออกตัวใดเนาะ เฮาจุด เพราะว่าจุดอยู่สถานที่เพิ่นพอดี พระสังกัจจายน์อยู่หั่นก็เต็ม ให้ว่าเต็มอยู่วัดน่ะเพิ่นสร้าง เพราะว่าด้วยบุญบารมีเนาะ อันนี้ก็ได้ เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เพิ่นก็ไปขอพรอยู่หั่นเด้ ผู้ลางคนเพิ่นว่าไปจุดธูปเพิ่นขอได้ เพิ่นก็เอามาสร้างว่าซั่น ได้สร้างนำวัดนำวานำว่าซั่น ขอโชคขอหมานนำเพิ่น ก็เลย บัดนี้แม่ครูก็เลยเสี่ยงทายลองเบิ่ง ช่างว่าลองเบิ่งดูว่าซั่น แม่ครูอั่นจุดธูปเบิ่งแล้วก็ลองอธิษฐานเบิ่ง คนสำเร็จหลายอยู่เด้ว่าซั่น แม่ครูก็เลยจุด จุดแล้วจะได้ 99 อย่าว่าเด้อ 998 แม่ครูคิดว่านะ 55 พอวอมา 992 ตำตึกมัน ป๊าด ปู่คือเราคือเว้าถืกแท้ พระสังกัจจายรุ่น 92 งวดมันออก 92 แม่นบ่
ค่ะ
อันนี้คืองวดใหม่นะคะ งวดที่กำลังสิมานี่ก็คือวันที่ 16 กุมภาเนาะค่ะ 16 คือ 17 ก็
17ค่ะ
17 กุมภาเนาะค่ะ นี่ล่ะ
ออก 17 บ่
ค่ะเป็นวันสำคัญเป็นวัน
ฝากพิจารณาบ่แม่นเลขออก 17 เลขออกวันที่
บ่
อืม
แล้วค่ะออก
เป็นวันสำคัญนะคะ
ออก 17 เดี๋ยวใส่วันนะ
ออก 17ติ ออกวันที่17ติก็นึกว่าออกวันที่16
ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะถัดไปอีกมื้อนึงแล้วบัดนี้บ่แม่ครูว่าคือตรงกันแท้คือสิบังเอิญแท้นะแม่นบ่
เก้าก็มีสองตัวที่แม่ครูเก้ามีสองตัว
เออเนาะ 992จังซี่แหม
ค่ะ
992อ้าวพิจารณาเบิ่งเด้อให้ว่าแม่ครูก็หาแนวทางให้ลองเบิ่งไปไปมันก็เอาเพิ่นเว้าขึ้นมาว่าคือ
อืม
เพิ่นว่ามีคนมีโชคอยู่ว่าซั่นไปแม่ครูก็เลยอธิษฐานจิตลองเบิ่ง
อืม
จุดธูปกลางแจ้งเลย
ค่ะ
ตากแดดซะมื้อวานนี่พากันไป
อืม
ไปแบบว่าบ่ได้ตั้งใจดอกว่าสิไปวัดบ่รู้จักว่าปู่อั่นสังกัจจายเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
อืม
บัดนี้มันก็มีหลายเกินอัตรานะ <laughs> คือความหมายว่าดงหันมันดง <laughs> พระสังกัจจาย 50 60 องค์นี่ล่ะมันสิฮอด100อยู่ก็บ่จักแม่ครูบ่ได้นับให้ว่ามื้อวานนี่นับบ่ได้เพราะมันหลายเพิ่นหลายเพิ่นเฮ็ดหลายอีหลีเพิ่น บัดนี้คนโชคคนหมานเพิ่นก็ไปสร้างเนาะค่ะเพิ่นก็ไปสร้างบัดนี้แม่ครูก็เลยว่าโอ้ยให้มีบุญร่วมสร้างเด้อ แม่ครูก็เลยอธิษฐาน แม่ครูก็เลยอธิษฐานบัดนี้ ก็เลยว่า หันสิได้สร้างอีหลีเอาจุดธูปให้มันออกสามตัวดูแม่ครูว่า ก็เลย992นี่ล่ะรับพิจารณาเบิ่งเด้อ FC <laughs> หาหยิบจับไว้จักใบสองใบ
อืม
หามันแม่นอีหลีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ มีผู้หนึ่งเพิ่นเว้า เพิ่นแจ้งมาแล้วเพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาเนาะค่ะ ปู่ว่าน้ำมันเติมแล้วรวย9เกต9เกต น้ำมันเติมแล้วรวย9เกต บัดนี้ฮู้จักบ่ว่าจั่งใด เพิ่นเลยได้เลขหน้าแหมเหยียบเพิ่นเลยไปหาซื้อได้997
อืม
997บัดนี้เลขหน้าเนาะมันออก942แม่นบ่วันเพิ่นก็เลยได้
จ้า 942นี่ ได้อยู่ได้นี่แม่ครู
ก็เลยได้เลขสูตรเพิ่นเลยว่าก็เลยว่าได้โชคได้หมานนำอันปู่เลาเว้าว่าซั่นว่า
อ๋อ อืม อืม
ปู่เลาเว้าตอนนั้น
นี่ค่ะ ได้สองใบค่ะ
โอ
ว่าซั่นแต่ของวันนั่น้ได้
<laughs> โอ้ยก็ตรวจ
ของวันก็942นี่
ได้
อ
ล่ะค่ะ
สองใบ
าโอ้942คือกันกับเพิ่น
942 เลขท้ายเลขรถ84 คือเฮาหยิบ 84เฮาก็บ่นั่นล่ะ
อืมไปซื้อไปหยิบ 84
ผู้ว่าเก่าอยู่หนาก็เลยหาแต่เก่า
ก็ได้
มีรางวัล
942นะคะสองใบนะคะอันนี้ของวันก็ได้
ค่ะ
ของแม่ครูก็ได้นะคะ94อันนี้ของแม่ครูบ่ได้942ได้ท้าย
ค่ะ
ของแม่ครูได้ 509 509กับ
แม่นๆๆๆ
กุญแจรถเสี่ยเอก
อืม
903
อื
เลขกุญแจรถ
ม
เลขกุญแจรถ
จั่งใดจะไปทวงกุญแจรถมาหาเฮงเนาะ
เออ
เออคันทวงรถอันนั้นอันกุญแจรถเอกก็คือสิได้นำกันหลายอยู่เดะเนาะ
แม่นอยู่เพราะว่าเอาเงินขึ้นท้ายรถเด้ทะเบียนเก่าป้ายแดง509เด้ค่ะแม่ครู
อืม
ออกสามตัวท้าย
ที่ออกท้าย 3ตัว 509แม่น
ติ
เต็ม
ค่ะ
เออแม่นอีหลีตั่วเนาะ
ตรงๆเลย
ป้ายแดงค่ะ
ป๊า
FC ก็ถือนำหลายคนครับ
ดโถ 509
ค่ะ
อืม
แม่เลขท้ายสามตัวแม่ก็ได้นั่นล่ะ
0509 แม่นค่ะ
ครับ
509โอ้บัดใดแท้เนาะ แม่เขาแต่คิดพ้อจั่งซั้นตั่ว
ปู่บอก เอาเงินขึ้นท้ายรถเสี่ยเอกค่ะ
มันมีรางวัลเนาะบัดใดแท้เนาะเออ
แม่นค่ะ 509
นี่บ่ทันไปขึ้นเงินอยู่ของแม่ครูก็ได้
นี่ค่ะทะเบียนครบเลย4ตัว
เออ
0509
เออแม่นของแม่0509บ่เอกมันคือได้คักแท้นี่ชุดสองใบนี่แหมเนี่ยสอง
เอกบ่เอามื้อนั้น
นี่เด้เห็นบ่เนี่ย
โอ้เต็มเต็มเลย
ได้เต็มบ่ว่าเฉพาะสลับกับรถเอกแล้วแหมในฝัน
นั่นละมื้อนั้น
อันนี้ก็สี่อันนี้เลขแม่ตะเคียนเด้อค่ะสิไปอยู่เด้อผูกผ้าแดงมีคนฝากผ้าแดงมานำค่ะ
อืม
ผ้าแดงพร้อมทั้งพวงมาลัยนี่ล่ะค่ะของแม่ตะเคียน
อืมๆ
อันเราไปจุดได้085เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เราก็ซื้ออั่นตัวหน้าบ่ได้แม่ครูก็เลยได้ตัวนี้ค่ะก็เลยได้เป็นเลขท้ายคือกัน
สี่
485นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะมันมีหลายรางวัลเนาะกับ พร้อมด้วย 30
โอเค
อืม
30โอเคปู่ ก็เลยได้แต่พอปู่ว่าถูกแล้วลอตเตอรี่เพิ่นถามอยู่แม่หอมซื้อตัวได้ลอตเตอรี่ <laughs> ก็ซื้อท้ายมันล่ะแต่ว่ามันก็ออกหน้าเนาะ <laughs> ทั้งหน้าทั้งท้าย
แต่แม่ครูว่าได้ตรวจรางวัลอื่นบ่นี่ค่ะ
บ่รางวัลอื่นบ่ทันตรวจมันมีเวลาอยู่
อืม เก็บไว้ก่อน
ค่ะ
ปู่ว่า
อ
อยากเก็บไว้ก่อน
บ่แน่เด้
า
บ่แน่ล่ะหา
เก็บไว้
รางวัลที่
ไปตรวจมันสิได้
ก่อน
สอง
ฮ้องอีกเดะ <laughs> รางวัลข้างเคียงก็มีเด้รางวัลที่สองก็มีเด้แม่นบ่มาหาเฮงตรวจไปบ่กับเจี๊ยบ
อืม
<laughs> เจี๊ยบก็ได้อยู่บ่แม่นติ
เออ
เจี๊ยบก็ได้เนาะค่ะ นิมนต์ปู่บัดนี้
เดี๋ยวรอ
เพราะเพิ่นก็แจ้งมาอยู่
บรรยากาศ
เพิ่นถูกรางวัลที่ห้าก็มีแม่นบ่วัน
จ้า
อืม
รางวัลที่ห้าก็มีอยู่
ก็เพิ่นเอาลงในกลุ่มค่ะ
มีผู้โชคผู้หมานอยู่ครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทักหาไผ
992เนาะค่ะแม่ครูเนาะจุดธูป
ค่ะ 992จุดธูปได้ 992ค่ะ
เพิ่นได้อัน รางวัลที่ห้าท้ายของเพิ่นได้297ที่ปู่บอกตั้งแต่ต่องวดเพิ่นเลยไปหยิบ297ค่ะรางวัลที่ห้าเพิ่นได้สองใบค่ะ
อืม
เพิ่นได้โชคผู้หมาน
ที่ 297ก็เป็นรางวัลที่ห้า
แม่นค่ะแม่
ของแม่ครูก็มีเด้แต่บ่ทันตรวจ <laughs> 97 ก็ได้
อาไม่แน่ไม่แน่
เออ
ตรวจบ่ทันเพราะว่า
เออที่หลังก็ได้ดอกเพิ่นจ่ายคือเก่าเอาซ่าบ่เป็นหยัง
เบิ่งแต่สามตัวกับสองตัว
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้เพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาพร้อมทั้งพวงมาลัยเพิ่นก็โชคหมาน เพิ่นก็เลยมา ถวายปู่
เดี๋ยวมื้อใดแม่ครูไปขึ้นเงินหม้องนั้นค่อยสิ
อย่าลืมนะคะเด้อ
นั่งอยู่
พิจารณาดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเด้อ
992
งวดนี้ล่ะ992บ่งวดก่อนเด้
งวดที่แล้ว
สายยาปู่สังกัจจายรุ่น92แต่พ่อพระสังกัจจายพอดี สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวบอกปู่ตา หลักขันธ์มานอนเด้อปู่เด้อปู่มาเปลี่ยนตาไก่กับหูแข็งตาทิพย์มาลงมาให้ค่ะ
เอานี่มาออน มาถือเลขกันนี่ว่อนได้ตัวมันว่าไม่ผิดอะไร นี่มาปูตากินข้าวด่วนโอ้ได้กินทุกมาถือเลขกันหลัง
จ้า
แค่รู้เลยล่ะ ไข่มดแดง แกงใช้ผักหวาน แกงใช้น้ำหวาน เข้าท่าดีนะใช้เห็ดกระด้างพอ มาเห็ดแถบแถบ แกงผักขี้เหล็ก ขม มันผู้ใดไปผู้ต้มผักขี้เหล็ก
เสียงหน่อย
มาของแถบขมนัว
เสียงหน่อยปูเสียงหน่อย
มาของแถบขมนัวจังขี้ได้ไหมยกโป้ให้เลยยกโป้
ยิ้มแล้วบอกปูว่าบอกเสียงหน่อยว่าต้มให้ปูน้ำเดียวเด้อ
ยกโป้เลยแถบ ใช้หนังพร้อมร้าย
จ้า
บ่มันหนังบ่มันหนังอันเฮาเบิ่งได้
เออ
อย่าไปหาเอาว่า
อันนั้นเรียกก็เรียกภาพยนตร์คือกันล่ะปู ภาพยนตร์
ภาพยนตร์รุ่นนั้นบ่กินนะมันกินบ่ได้มันหยังบ่ได้ อันนี้เขาก็ต้มเปื่อยๆต้มหลายๆน้ำค่ะ
ไอ้นางวันต้องไกวได้ไปหมุนโจกตูนปู
จ้า
เขาเฮ็ดจังที่สมัยเก่า เอาหนังงัวหนังควายไปกี้
ภาพยนตร์
ให้มันใหม่ๆเลย กี้ใหม่ๆเอาถากม่องฟาดตุ้มตุ้มตุ้ม
แบบนั้นก็มีปู
เอาถากม่องฉันให้มันจังมุนได้มันจังนุ่มเขา แล้วก็ไปต้มเดือดเดือดไฟเดือดปุ๊บ
อืม
ไฟลุกวาบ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 ปุ๊บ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 คุณต้มจนเปื่อยคุณนะ
ต้มจนเปื่อยนะปู
ต้องไปกิน
ว่ามันต้มน้ำอื่นแล้วต้มหนัง ว่ามันต้มข้นได้ ต้มเปื่อยๆแล้วมาแกงใช้ผักขี้เลย ใช้ผักขาผอมโอ้ยนัวผักเกลือใช้หลายๆปลาแดกใช้จักถ้วยมึง
อืม ปลาแดกก็ใส่หลายแต่ปู
เข้าข้าว หวานมากนัว กินหยังกับว่านัวเนาะ
อืม
กินหยังจางก็พอว่ากินของจางว่าทางว่า
อืม
โอ้ทางเป็นว่า กระแทบรู้นะ ใช้หอมแดงจักสวนหนึ่งคุณ โอ้ข่าวทาแล้ว ทำไมเก้าถ้อยใบมันใช้ร่างวะ ปลูกที่หนานผักมาอีนั่งหลักหมอนเคยเทว่ะ
เคยค่ะปู่ สมัยแต่กี้ปลูกผักเอง
รอกออกแล้วก็รอกออกนะ เอ้ย อาหารพื้นบ้านอร่อยมาก แค่ผู้ใดว่าท่านกินร่องกินร่องเบิ่งร่องเป็นยาด้วยเด้อ
เป็นมนต์ป้าเก็บมาปู
เป็นบานเป็นยาอีนั่งกองกอนก็แดงกัดข้อกับตาย
อืม
เป็นน้ำปู
จะไปหาเบิ่งคือว่าจะตกลงหันพอว่ารับผิดชอบชีวิตไผชีวิตว่าอย่าง เออ ไปหาคือต้นพักคือเล็ก ว่าไม่เวียกไม่งานหลาย เออก็จะใครกินนั่นแหละว่าท่านว่า เอออาหารการกินกระแทกลูกร้านเอาอีหยังเอาหมูตอนเอาหมูมุมหมูหนังวะ
แหนมเนืองปูแหนมเนือง
กินกับผักนั่นแหละปู
FC เพิ่นเอามาให้
อืมยุ้มใช้น้ำกันเลยปู
เออกินเชื่อรายางฉันหรอกว่างูอ่ะ
มันว่า
กินแกงผักคือเล็กแต่ว่าเข้ากัน
โอ้คมเลย
เอออันนึงผักคือเล็กอันนึงอีหยังหมูหวานหวานกับมึงน้ำจิ้มหวานหวานกับมึง
หวาน
ผักกับกินกับหนังเนาะพอว่า ถือว่ากินกับแกงผักคือเล็กก็ได้ดอกเด้ผักกระดก
ปุ่มใช้น้ำกันเลยปู
ปูก็ย้อนหมูลงไป
เอาจังมาอีหยังไปยังทุบปูทุบปู
แกงเฮ็ดเดี๋ยวปูเป็นแต่แซ่บแต่ปู
โอ้ยของโปรดแกงเห็ดไทยไข่มดแดงไทยผักหวานย่องอย่างร่างเขียวเขียวใช้เงาหวายพอคุณน่ะอีนั่งมดเจับขึ้นจากมาได้คุณน้ำว่าจะอยู่เด้อ
แม่นปู
ไปชื่อมึงเอื้อมหนึ่งหรอว่าใช่
แม่
มันเมื่ออีพอว่า แกงใช้ผักหวาน
แต่แซ่บ
ก็เขาทาเด้อใช้ผักอีตู้จักสวนหนึ่งหอมหอม
ย่านไหว้พญายิ้มอยู่นี่
เขา
แกงเอาเองดอก
นั่งเขาข้างทอดตุ้ย
แม่นางหน่อยซิมเลย
บักพริกเป็นว่ากัดไทยว่ะเอาพอถือว่าเรื่องหนังก่อนนะว่าเรื่องกินว่าเรื่องเวทแต่ว่าว่ามันก็ไม่คือไปคือว่าฉันรู้อะไรกันแม่นบอก
จ้าปู
แต่พักคือเวทก็ยังคือว่าไปเก็บมันนะแม่นบอก
จ้า
มันก็มีที่ไปที่มาของมันอาหารการกินการสมบูรณ์แบบว่าถือเลยก็ได้อยู่ได้กินแล้วหรอก